ดูหยังน่ะ เบิดมือแต่กับโทรศัพท์ สวัสดีครับ แม่ไหลสไตล์ Channel ครับผมพบกับผมบ่าวกึมครับมื้อนี้บ่าวกึมได้เห็ดเผาะมาครับ เห็ดเผาะที่เฮาได้มาบ่ทันได้ล้างเนาะครับเนาะ ไหนๆก็ได้เห็ดเผาะมาแล้วบ่าวกึมสิมาสิพามาเบิ่งวิธีการล้างเห็ดเผาะเนาะครับเนาะแบบง่ายๆที่เฮาล้างกันแบบทั่วๆไปแหละแต่ว่าสำหรับผู้ลางคนเพิ่นอาจสิบ่ฮู้เนาะครับเนาะ เห็ดเผาะที่เฮาได้มาเนาะครับเนาะก็สิเป็นประมาณนี้ปนขี้ดินขี้ดอนเนาะครับเนาะ นี่ครับดำดำเปื้อๆจังซี่ล่ะเฮาก็เอาเกลือใส่เด้อครับเด้อเกลือ เกลือเม็ดก็ได้เกลือป่นก็ได้ห้อยๆๆก็ใส่ลงไปกะว่าหลายๆเติบ เป็นหยังจังต้องใส่ เกลือเนาะครับเนาะเพราะว่าเฮาใส่เกลือนี่เพิ่นสิเฮ็ดให้เห็ดเผาะ เปลือกเห็ดเผาะนี่ มันสิบ่ มันสิบ่แข็งนะนะครับเนาะมันสิอ่อนเวลาเฮาล้างมันสิบ่แตกสิบ่ค่อยแตกเนาะครับเนาะเออประมาณนั้นเนาะครับเนาะอันนี้บ่าวกึมก็แช่ไอ้ ซาวเกลือแช่เกลือไว้พักนึงแล้วครับอันนี้เฮาสิมาล้างครับอันนี้ก็ใส่เพิ่นนี่ยัง กระตากระแตะอิหยังสักอย่างนะครับเนาะอันห่างๆสิล่ะเอาเอาก็ใส่ใส่ไป อย่าพอใส่หลายครับก็แล้วแต่ละวันจังซี่ครับนี่ประมาณนี้ เฮากดลงไปในน้ำ เป็นสิครับเนี่ยอย่ากดแห้งนะครับเด้อ เห็นบ่ล่ะ นี่ครับมันก็สิขาวขึ้นมาแน่ครับนี่ประมาณนี้ครับ กระถู น้ำหนักมืออย่ากดแห้งนะครับเด้อกดพอปานใดปานหนึ่งนะครับ ก็สิเริ่มขาวบ่าวกึมสิล้างจักสองน้ำเด้อครับเด้อมันค่อยสิหลอน อันนี้เดี๋ยวเฮาเฮ็ดอันนี้เทื่อแรกก่อน นอกจากแบบว่าอันใดมันบอกอีหลีสินะครับแล้วเฮาก็เอามือถูๆเอาแน่นี่ครับประมาณนี้ ผ่านไปน้ำหนึ่ง <laughs> ผ่านไปน้ำหนึ่งสัน <laughs> ผ่านไปรอบแรกเนาะครับเนาะเดี๋ยวล้างเทื่อสองอีกอ่ะเอาเทื่อแรกก่อน เทื่อแรก นะครับประมาณนี้นะครับเด้อ ถูๆครับ กดกดน้ำหนักพอดี เห็นบอกก่อน เห็นนี่หรอกเนาะ ถ้าแม่นเห็ดไอ เห็ดพอใหม่ๆเฮาไว้เฮาเก็บมาบ่ทันได้ค้างคืนมันสิล้างง่ายเนาะครับเนาะแต่แม่นว่าเฮาบ่มีเวลาล้างคือเฮาล้างสางสิเห็ดมัน แบบว่ามันสิแข็งสิเริ่มแข็งมันสิล้างยากขี้ดินมันสิบ่ค่อยออกนะครับเนาะถ้าเฮาได้มาใหม่ๆนี่มันสิล้างง่ายอยู่ อันนี้เป็นเห็ดเผาะฝ้ายนะครับเด้อแต่ที่มีเห็ด เห็ดเผาะหนังปนมาเนี่ยคือกันละ แต่ว่าไอ้ถ้าแม่นเห็ดเผาะหนังมันสิล้างง่ายเนาะครับเนาะเพราะว่าเห็ดเผาะหนังเพิ่นสิบ่ค่อย ขี้ดินสิบ่ค่อยเกาะ ถึงน้ำพอมันได้นึงเฮาล้างๆข้นๆนี่ก็สิออกหลอนดีเนาะครับเนาะอันนี้เป็นเห็ดเผาะฝ้ายที่อยากอยากล้างยากแน่เนาะครับเนาะเพราะขี้ดินมันสิติดน้ำ น้ำเกลือน้ำเสื้อน้ำมันโตเห็ดนั่นล่ะเพิ่นสิติดดีกว่า เห็ดเผาะหนังว่าซั่นเถาะ สิล้างยากแน่เนาะครับเนาะ ครับ ล้างมาเรื่อยก็สิขาวมาเรื่อยนะครับ ผู้ใดสนใจ อยากซื้อเห็ดเผาะจากบ่าวกึมเนาะครับเนาะแต่ว่าสินค้าบ่าวกึมก็มีหลายอย่างอยู่ดอกว่าอันนี้ หอยหน้าขี้กระต่ายก็ขายประจำอยู่แล้วนะครับเนาะบ่แม่นมีแค่นี้นะครับเด้ออยู่ใต้ตารางผุนหลายอยู่อันนี้บ่าวกึมก็เอาออกมา มาเอาออกกล้องให้ ให้คนเห็นล่ะเนาะครับเนาะให้ผู้ที่อยากซื้อผู้ที่ได้ซื้อ แต่ว่าเห็ดเผาะนี่มื้ออื่น บ่าวกึมสิต้มใส่เกลือเนาะครับเนาะต้มใส่น้ำเกลือแล้วก็บ่าวกึมสิเฮ็ดแพ็ค แพ็คซีลสูญญากาศแพ็คละห้าร้อยกรัมหรือว่าครึ่งกิโลเนาะครับเนาะบ่าวกึมสิขายครึ่งกิโล อ่าสองร้อยบาทนะครับเด้อ ครึ่งกิโลห้าร้อยกรัมสองร้อยบาทต่อหนึ่งแพ็คครับผม ผู้ใดสนใจก็ทักมาโหลดทักมา ในแชทล่ะเนาะครับเนาะเดี๋ยววางบ่าวกึมก็สิตอบ จองไปเลยก็ได้แต่ว่าส่งสินค้ามื้ออื่นเด้อครับเด้อมื้ออื่น บ่าวกึมสิส่งสินค้า ช่วงแรกของทุกมื้อนะครับเนาะประมาณ คือว่านั่นแหละเพราะว่ารอบไอ้ ตัด ตัดรอบส่งเนาะครับเนาะไอ้ บริษัทขนส่งเพิ่นสิมาเอาสินค้ารอบสี่โมงออกไปก็เอาไปกระจายอยู่ใน ในศูนย์กระจายสินค้าเพิ่นเนาะครับเนาะถ้าเฮาไปหลังสี่โมงเพิ่นสิตัดไปเป็นมื้ออื่นเพราะฉะนั้นบ่าวกึมก็เลยต้องไปช่วงแลงๆประมาณสัก สองสามโมงนี่บ่าวกึมก็เริ่มไปแล้วครับไปส่งสินค้าเนาะครับเนาะ นอโจดปลาสม กระบกก็ยังมีนะครับเด้อมีคือเก่านั่นแหละสนใจสินค้าตัวใดก็ทักแชทอิหยังครับ อย่าฟ้ามาถอดนี่ดิถอดใส่กล่องบ่ลงไปลงไปพุ่น พุ่นลงไปพุ่นไปเหี่ยวพุ่นค่อยมาเด้อ บ่มีหยังดอกขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวกึมนำแน่กดติดตาม ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึมครับผมสั่งซื้อสินค้าทางเพจเด้อครับเด้อสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปพุ่นไปเหี่ยวพุ่นลูก เออเหี่ยวนั่นล่ะ